นี้แหมอันนี้ก็ถูกที่ถูกเวลาเหมือนกันไม่ต้องไปหาสืบค่ะเขาเปิดวาร์ปกันให้เริ่มแล้วนะจ๊ะเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยนะออกมาเปิดใจไปที่เรียบร้อยแล้วด้วยว่ามีคนคุยแล้วนะคะน้องพิมพิมประภาคนสวยนั่นเอง
เออ อ้าว ค่ะ
คือก่อนนี้หน้านี้ค่ะน้องพิมเนี่ยนะถูกโยงว่ามีรักครั้งใหม่กับเจ้าของธุรกิจร้านอาหารแถวเกาะสมุยอ่ะเออเรียกเป็นไฮโซก็ได้นะเออ
เออ ก็ได้ก็มีอยู่
ดิฉันรู้จักนะพี่คนนี้เออคือเจอพี่ๆสื่อรอบนี้บอกเลยว่าสาวพิมเนี่ยเขินจนเก็บทรงไม่อยู่เลย
อ้าวเหรอ จ้ะ
แล้วก็โดนแซวหนักมากมากนะคะก็ไม่ต้องไปหาคำตอบกันแล้วนะคะเพราะว่าน้องพิมเขาเฉลยเองว่าเออคนที่เปิดวาร์ปเนี่ยก็อยู่นี่แหละค่ะคนที่พิมกำลังคุยอยู่นี่แหละค่ะ
อืม อ้าว อืม
ยกนิ้วให้ชาวเน็ตเลยว่าเก่งมากชาวเน็ตเธอเก่งมากมันถูกทุกข้อเลยเออ
เธอ เธอตามสืบจนเจอเนาะ
ตามสืบจนเจอถูกต้องนะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งงานนี้เปิดใจอีกนิดนึงว่ารักครั้งใหม่ครั้งเนี้ย
อืม อืม
ไม่ได้หาเอาโบโบเบ้เบ้นะ
อา ยังไงอะ
มีแม่สื่อเอองานนี้ก็ต้องมอบมงให้กับพี่เอมมี่มรกตค่ะชงไปชงมาแนะนำให้สุดๆเลยเนี่ยน้องฉันโสดนะน้องฉันน่ารักเนี่ยเพื่อนฉันก็ดีดีเอออย่างนี้
เอ อ อืม ค่ะ
เปิดใจปุ๊บคุยกันปั๊บรักเกิดทันทีคุณผู้ชมเจ้าตัวบอกเลยนะคะว่าคนเนี้ยอยู่ด้วยและ
โอ้ว้าว
happy ไม่ได้กดดันอะไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วก็อยากจะศึกษากันไปเรื่อยๆค่ะส่วนเรื่องสถานะยังไม่ได้คุยกันนะว่าจะเลื่อนขั้นไปขั้นไหนก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆก่อนเอาเป็นว่าตอนนี้ happy มากค่ะ
มีคนที่ศึกษาอยู่ค่ะ ค่ะ
ใช่คนที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ไหมคะ
ก็ใช่ค่ะใช่รู้จักกับพี่ๆที่ที่พิมพ์สนิทอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเพื่อนของเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม ก็เอ่อก็ศึกษาลองคุยกันดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอได้พอได้ลองคุยได้ลองรู้จักเขาก็เป็นคนที่น่ารักค่ะใช่เป็นคนนิสัยดีค่ะแล้วก็เออเป็นเป็นคนที่แบบ มี energy ดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่ได้ยังไม่ได้คุยเรื่องสถานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นเป็นช่วงที่แบบว่าศึกษาทำความรู้จักกัน ก็เรื่อยๆค่ะคิดว่าก็คือค่อยๆศึกษาทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆไม่ได้เร่งอะไรเลยค่ะตามธรรมชาติ
เกาะสมุยมันมีอะไรเอ้ยหลังจากนี้คงได้เห็นน้องพิมร้องเพลงนี้บ่อยแล้วก็แบบใส่บิกินงบิกินี่บ่อยเพราะว่าฝ่ายชายเขามีธุรกิจอยู่ที่นั่น
เออท่าทางจะมีดี เอ อ มาเลยน้องพิมพ์ขับเรือมาเลยแมน
เจ็ตสกีก็โอเคแล้วมั้ง
อ๋อโอเคโอเคโอเคคิดว่าจะขับเรือเอาโทษโทษโทษอ่ะเดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะคะแล้วก็ยินดีกับความรักครั้งนี้ด้วยแล้วกัน
ค่ะ